สวัสดีค่ะแฟนคลับที่รักทุกท่าน วันนี้นะคะวันนี้วันที่ยี่สิบเจ็ดกุมภาพันธ์พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ค่ะ นะคะ ตั้งแต่ตื่นขึ้นมายังไม่ได้หยุดเลยค่ะท่านผู้ชม เพราะว่าสาวดำต้อง เร่งทำงานนะคะพ่อปู่มาถึงแล้วนะคะมาถึงเมื่อคืนนี้ประมาณตีหนึ่ง ให้น้องชายไปรับนะคะ พระน้องกับพระหลานก็มาถึงสาวดำประมาณตีหนึ่งค่ะ เช้าขึ้นมาสาวดำก็รีบเข้าตลาดนะคะไปซื้ออาหารการ กินมาถวายท่านฉันเช้านะคะ แล้วก็เก็บ ถ้วยชามข้าวของล้างอะไรเรียบร้อยแล้วสาวดำก็ออกมาพาคนงานทำ เร่งทำงานนะคะให้มันเสร็จ เสร็จแล้วสาวดำก็เข้ามาที่ตลาดอำเภอเมืองพลค่ะมาซื้อ หมากซื้อพลูซื้อยาเส้นซื้อใบตอง อ่านะคะเพราะว่า ต้องอ่าเตรียมให้พร้อมค่ะ สาวดำก็ มาหาซื้อตะกร้าท่านผู้ชมซื้อตะกร้าแล้วก็ซื้อทางไกล ทางไกลที่หนีบหนีบหนีบหมากนะคะ แล้วก็จะมี กระปุกยาเส้นปูน หมากสด พลูสด แล้วก็ใบใบตองนะคะใบตองแล้วก็ยาเส้นเวลาเวลาพ่อปู่ท่านลงประทับร่างแล้วท่านจะสูบยาเส้นนะคะ แล้วก็พัน นั่งนั่งก็พันบ่เป็นเนี่ยค่ะ เอาใบตองกล้วยเห็นไหมคะ เอาใบตองกล้วยมาพันยาเส้นเป็นเป็นมวนใหญ่ๆเห็นไหมคะ โอ้ยนอนนั่งก็บ่เคยพันแล้วเป็นไปนั่งกะว่าสิเป้ากลับ ไปในหมู่บ้านหาผู้เฒ่าเพิ่นพันให้ค่ะ ผู้ผู้เฒ่าผู้ชายเพิ่นพันให้เพิ่นเอากอกใหญ่ๆว่าซั่น พอปู่เพิ่นน้ำเพิ่นลงประทับร่างเพิ่นสิสูบ ยาเส้นกอกใหญ่ๆไหมค่ะ ค่ะแล้วก็มีหมากมีพลู มีผ้าขาว มีดอกไม้ธูปเทียน กะนั่งจด จดมาหมดค่ะอยู่อยู่ทั้งพี่บ่ทันได้มี อันเพิ่นมาลงถ้ำเนาะ เพิ่นนั่น พระสงฆ์เพิ่นมาลงถ้ำจะอันล่างพ่อปู่นั่นแหละค่ะพระน้องนั่นแหละค่ะที่ท่านลงถ้ำนะคะ ท่านยังไม่เคยมาสักทีก็ไม่เคยมาเยี่ยมลูกศิษย์ลูกหานะคะเพราะว่าท่านมาท่านก็ อ่าพ่อปู่ให้มาเพื่อที่จะมาเอาตัวเลขเอาโชคเอาลาภให้ท่านเป็นงวดแรกกับพ่อปู่องค์อาจย่าดอกไม้ใครอยู่ใกล้ๆแถวนี้ก็มาเลยนะคะ หนึ่งทุ่มค่ะ นะคะหนึ่งทุ่มให้มาถึงสวนธรรมของสาวดำเลยนะคะ ถ้าแฟนคลับคนไหนอยากจะมา เอฟ ซี คนไหนอยากจะมาก็ มากันหลายๆคนนั่งรถปิกอัพมาค่ะมาที่สวนธรรม สาวดำเลยค่ะมาตั้งแต่ หกโมงเลยนะคะมาถึงสวนดำมาถึงสวนธรรมสาวดำเนี่ยนะคะ หกโมงนะคะกว่าจะจัดพิธีกว่าจะทำคำหมากคำพูทำอะไรเสร็จก็จะ ท่านก็จะทำพิธีลงธรรมนะคะเพื่อที่เอาตัวเลขโปรดภายญาติโยมค่ะพ่อปู่ว่าอย่างนั้นเมื่อเช้านี้นะคะ มามาให้โชคให้ลาภท่าน มาเอาโชคเอาลาภมาฝาก เอฟ ซี ของสาวดำของ แล้วก็ ญาติพี่น้องที่อยู่ใกล้ๆบริเวณแถวนี้ใครได้ดูใครได้ดูใครได้ฟังคลิปนี้ก็ให้มาที่สวนธรรมสาวดำนะคะพ่อปู่บอก เปิดให้มาเลยงวดแรกเปิดให้มาเยอะๆนะคะเปิดให้มาเยอะท่านบอกว่า ท่านจะให้สามตัวสองตัวนะคะ เราก็มาฟังด้วยกันนะคะ มาฟังด้วยกันโดยเฉพาะบางท่านก็รู้ก็ไม่เคยเห็นนะคะว่าการลงธรรมเป็นแบบไหนนะคะ เรียกลงธรรมนะคะเพราะท่านเป็นพระต้องเรียกว่าลงธรรมนะคะทำพิธีลงธรรมขอโชคขอลาภ นะคะเพื่อให้ญาติโยมได้เอาไปซื้อ ว่ามีโชคมีลาภจะได้ซื้อข้าวสารอาหารแห้ง แจกทานนะคะเพื่อเป็นบารมี นะคะ เราทำบุญเราก็ได้บุญนะคะเป็นบารมีเราต่อต่อเราไปนะคะ ก็มีแฟนคลับ ไลน์มาตอบมามีแต่คนอยากจะมาอยากจะมาเห็นพ่อปู่นะคะอยากมาเห็นพระน้องพระหลานได้ยินจะชื่อเสียงพ่อปู่สามแปดแปดนะคะ ท่านยังไม่แก่นะคะยังยังหนุ่มอยู่ทั้งสองทั้งสองรูปนะคะ แต่ว่าท่านบวชมาตั้งแต่นานแล้วจน จากพ่อปู่ ลงประทับร่างท่านได้นะคะก็มาดูมาดูมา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 ดูมาเห็นกับตาเลยค่ะเพราะท่านก็ไม่ได้อยู่ที่นี่ท่านอยู่ศรีสะเกษอยู่ที่วัดถ้ำนาคานะคะ แต่ทางทางบ้านสาวดำทางขอนแก่นนี่ ยังยังไม่เคยเห็นนะคะ พี่น้องแถวบ้านหนองแวงห้วยทรายบ้านหนองดู บ้านโคกสูงบ้านโนนทองหลางนะคะแล้วก็บ้านกอก บ้านโนนบ้านลวงค่ะ ก็มามาชมได้นะคะเพราะว่าหลังจากวันนี้แล้วก็ไม่รู้เมื่อไหร่ท่านจะมาเนาะ ค่ะ ท่านมานี่ก็ถือว่าเป็นบุญนะคะให้ได้มาเห็นกับตานะคะจะได้เห็นจะได้รู้ว่าท่านทำพิธีแบบไหนแล้วได้เลขอะไรนะคะ สาวดำก็อยากให้แฟนคลับมาดูมาชมมาเห็นกับตานะคะเพราะว่าหลังจากงวดนี้แล้วไม่รู้เมื่อไหร่ท่านจะมาอีกเนาะ เออมาก็มาดูเป็นบุญตาค่ะก็ขอเชิญชวน เอฟ ซี แฟนคลับของสาวดำทุกคนนะคะ มา อ่าที่สวนธรรมสาวดำมาจ้ะ นะคะมาถึงสวนธรรมก็หนึ่งทุ่มนะคะ พ่อปู่ท่านก็จะทำพิธีลงธรรมขอโชคขอลาภ ขอตัวเลขสามตัวสองตัวนะคะ มาเยี่ยมพ่อปู่ด้วยพ่อปู่บุปผาราชวงศ์มาเยี่ยมพ่อปู่ เอ่อ มาเยี่ยมแม่ พ่อปู่องค์อาจย่าดอกไม้แล้วก็พ่อปู่ พ่อปู่ อุปหาสราชวงศ์ค่ะท่าน ท่านพูดแบบนี้เลยนะคะเมื่อเช้านี้นะคะ ก็บอกว่าไม่เคยมาทางนี้สักทีนะคะ ท่านก็ มาจะมาตั้งถึงแต่เมื่อคืนนี้เมื่อเช้านี้ ไม่รู้ว่าท่านเหนื่อยหรือหรือยังไงนะคะท่านฉันข้าวได้เยอะมาก <laughs> ไม่รู้ว่าท่านเหนื่อยหรือว่าอร่อยหรือยังไงก็ไม่ทราบ <laughs> นะคะ เพราะว่า ท่านก็พรุ่งนี้พรุ่งนี้ก็จะได้หาปลาเอาปลาจ่อมถวายท่านนะท่านบอกว่าท่านยังไม่ได้กินปลาจ่อมทางอีสานทางขอนแก่นว่าอย่างนั้น <laughs> ค่ะสำหรับ เอฟ ซี ของสาวดำนะคะ เอฟ ซี ของสาวดำค่ะท่านที่สมัครเข้ากลุ่มฮานอยน่ะนะคะท่านฟังสาวดำพูดนะท่านได้ทั้งฮานอยได้ทั้งเลขใหญ่น่ะท่านได้หนึ่งปีค่ะในจำนวนเงิน สองพัน เนี่ย นะคะเงินเงินคุณส่งเข้ามาเลยค่ะ สองพัน ธนาคารกสิกรไทย ศูนย์ ศูนย์ หก หนึ่ง เจ็ด สี่ แปด เก้า สี่ หก กสิกรไทยนะคะ ศูนย์ ศูนย์ หก หนึ่ง เจ็ด สี่ แปด เก้า สี่ หก สองพัน บาทส่งสลิปเข้ามา add ไลน์เข้ามาเบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม หก เจ็ด สาม สอง หก เจ็ด add ไลน์เข้ามาเบอร์นี้นะคะ ในเมื่อท่าน add ไลน์เข้ามาเบอร์นี้นะคะแล้วท่านก็ส่งสลิปมาค่ะ ส่งสลิปมา สองพัน บาทสาวดำก็จะดึงท่านเข้ากลุ่มทันทีนะคะ เมื่อท่านเข้ากลุ่มแล้วหวยซองให้ไปตั้งแต่สามวันแล้วนะคะ คือจะให้ก่อนหวยออกสามวันสี่วันนะคะ เข้ามาปุ๊บก็ถามเขาเลยค่ะ ขอขอเลขซองใหญ่แม่สาวดำด้วยนะครับเนี่ย เอฟ ซี อ่าคนที่เขาอยู่ก่อนเขาก็จะส่งให้ค่ะล้วนแล้วแต่คนมีน้ำใจทั้งนั้นค่ะ และท่านไม่เล่นฮานอยท่านก็ไม่ต้องสนใจเรื่องฮานอยนะคะ เมื่อวานนี้คุณแม่สาวดำก็ได้เจ็ดสี่นะคะ เมื่อวานนี้เข้าเข้าน้อยเดียวกับเข้าเจ็ดสี่ นะคะเข้าเจ็ดสี่น้อยเดียวค่ะคุณแม่ก็ซื้อเป็นหนึ่งหมื่นบาทนะคะก็บอกตามตรงค่ะ นะคะ ได้กำไรไม่ไม่เยอะได้กำไรเล็กน้อย นะคะได้กำไรประมาณแสนกว่าบาทนะคะพอสาวดำซื้อสามหน่อยนะคะ จ้ะ ทีนี้แล้วท่านท่านท่านไอ้นั่นมาเลยค่ะท่านแอดเข้ามาส่งเงินเข้ามาส่งสลิปมาค่ะอย่าไปมัวลังเลนะคะตัดสินใจคำเดียวจบ ค่ะเงิน สองพัน บาทท่านได้ตั้งหนึ่งปีไปหมดวันที่หนึ่งพฤศจิกายนค่ะใกล้ๆจะถึงปีใหม่เลยค่ะ ค่ะรวมแล้วเป็นให้หนึ่งปีนะคะสาวดำเปิดหนึ่งพฤศจิกายนก็ไปสิ้นสุดหนึ่งพฤศจิกายนของปีหน้านะคะ นะคะเงิน สองพัน บาทสาวดำให้ไปแล้วเจ็ดงวดผิดงวดเดียวนะคะ เข้าทั้งบนทั้งล่างเลขวิ่งแล้วก็เข้าเข้าล่างสองตัวบางทีก็เข้าล่างบนสองตัวนะคะก็พูดกันสั้นๆง่ายๆเพราะสาวดำพูดตรงไปตรงมาชัดเจนมีหลักฐานชัดเจนค่ะ อ่าขอดูสถิติได้เลยนะคะสถิติที่ท่านแอดเข้ามาแล้วส่งเข้ามาแล้วส่งเงินเข้ามาแล้วสาวดำดึงท่านเข้ากลุ่มท่านขอดูสถิติได้เลยค่ะก็จะมี เอฟ ซี ที่อยู่ในกลุ่มเขาก็จะส่งให้ท่านดูเลยค่ะสำหรับหลักฐานนะคะ หลักฐานชัดเจนกับเงิน สองพัน บาทท่านได้ตั้งหนึ่งปีท่านผู้ชมคิดดูนะคะ อ่าได้กี่งวดล่ะคะ อ่าได้กี่งวดล่ะเดือนหนึ่งมีสองงวดเหรอ อ่าสิบสองเดือนได้เท่าไหร่ยี่สิบสี่งวดใช่ไหม อ่ามันคุ้มเกินคุ้มละค่ะ นะคะ ต่อไปนี่ ก็สาวดำกำลังคิดอยู่นะคะว่าจะ เพิ่ม ให้เป็นเลขสามตัวนะคะไม่ว่าจะเข้าตรงหรือเข้าโต๊ด ก็ถือว่าเข้าเนาะ แต่ก็ในจำนวนเงิน สองพัน บาทนั่นแหละค่ะแต่ตอนนี้สาวดำก็กำลังคิดอยู่นะคะ กำลังคิดอยู่ไม่ได้ไม่ได้เอาเงินเพิ่มนะ ก็สองบาทเท่าเดิมโอ้ยขอโทษจ้ะ สองพันเท่าเดิมค่ะ สองบาทว่าจะนั่งว่าเหมือนลืม ยานยานแฟนคลับญาติเรา สองสองพันบาทเท่าเดิมแต่กำลังปรึกษา กับ อาอาจารย์ที่ทำสูตรนะคะ ว่าทำออกมานี่ตรงกันไหมของสาวดำกับของท่าน ถ้าตรงกันก็โอเค ให้ให้แฟนคลับในในในกลุ่มฮานอยอีกแต่ไอ้ที่พูดนี่เป็นเป็นเลขหวยใหญ่นะ ค่ะให้เป็นเลขสามตัวจะไม่มีสองตัวค่ะสำหรับอีกซองหนึ่งนะคะ จะให้เฉพาะสามตัวค่ะ ไม่ว่าจะเข้าตรงหรือเข้าโต๊ด ท่านก็มีกำไรค่ะจะให้น่าจะประมาณ เป็นเป็นหวยเป็นหวยสามตัวนะคะ สามตัวตรงโต๊ดค่ะไม่มีสองตัวคือสองตัวให้มาแล้วก็คือซองนี้แหละ นะคะ แล้วก็จะให้เพิ่มอีก ก็กำลังคิดค้นหาสูตร จะลองให้ดูนะคะ จะลองให้ดูว่าเข้าไหมถ้าเข้าโต๊ดก็ถือว่าเข้าเหมือนกันนะคะ ค่ะเข้าโต๊ดก็ถือว่าเข้าเหมือนกันนะสาวดำคุย กับ อาจารย์ที่ทำสูตรแล้ว ให้เป็นให้ให้เพิ่มให้นะคะ เพิ่มให้ท่านนะคะเพิ่มให้ท่าน ก็จะมีสิบหางค่ะเลขสามตัวนะมีสิบหาง บางครั้งอาจจะเข้าตรงบางครั้งอาจจะบางครั้งว่าอาจจะเข้าโต๊ดนะคะ หมายถึงไม่ได้เรียกร้องเงินจากท่านเพิ่มนะ ก็คือแค่ สองพัน บาทเหมือนเดิมแต่ก็ได้ปีหนึ่งเหมือนเดิมค่ะพูดกันชัดเจนนะคะ นะคะก็รีบแอดกันเข้ามาแล้วปกติก็มีเข้ามาวันละเจ็ดคนแปดคนแต่ทำไมวันนี้เข้ามาพึบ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 เลยงงเพราะว่าตอนแรกเนี่ยไม่เชื่อไง แต่ทีนี้ก็คงจะเป็นอ่า เอฟ ซี ที่อยู่ในกลุ่มฮานอยมั้ง อ่าบอกว่า ให้ให้จริงแม่คุณแม่สาวดำพูดจริงให้จริงถูกจริง ก็ปากต่อปากไปเนาะโอ้ยทีนี้ วันนี้เฉพาะสาวดำนับไปยี่สิบสองคนเนี่ย ยี่สิบสองคนแล้วเฉพาะคนสมัครหวยซองเนี่ย ปีหนึ่งสองพันบาทเนี่ย สาวดำก็เลยอ้าว ตั้งแต่หลายวันก็ไม่เห็นไอ้สมัครเข้ามาสมัครเข้ามาห้าหกคนเองแต่ละวันบางทีก็เจ็ดคนแต่วันนี้ยี่สิบสองคนแล้วเนี่ยยังไม่ทันได้ค่ำเลย ก็แสดงว่าแต่ก่อนนั้นไม่มีหลักฐานมีแต่คนไลน์มาถามหาหลักฐานหลักฐาน สาวดำก็ไม่รู้จะส่งยังไงเพราะเยอะมากสงสัยจะเป็น ในกลุ่มฮานอยแหละ เอฟ ซี ของสาวดำเนี่ยก็คงจะส่งให้คนภายนอกได้ดูว่านี่คุณแม่ให้มาหกเจ็ดงวดถูกจริง ถูกจริงอะไรจริงแบบเนี้ยนั่นแหละค่ะ ความจริงที่สาวดำชื่นชอบนะคะ ถูกก็ว่าถูกไม่ถูกก็ว่าไม่ถูกใช่ไหมล่ะเจ็ดงวดผิดงวดเดียวเนี่ยแล้วเลขก็มีแค่ห้าหางเท่านั้นเองค่ะ โอเคนะคะขอทุกทุกท่านโชคดีจ้า อย่าลืมนะคะคนอยู่ใกล้ๆมาจะหามาเยี่ยมพ่อปู่สามแปดแปดนะคะ มากันเยอะๆค่ะพ่อปู่เปิดทางให้ค่ะวันนี้ เอาโชคเอาลาภมาฝากแฟนคลับที่ขอนแก่นนะคะ มาเลยค่ะที่บ้านละหานนาตำบลละหานนาอำเภอแวงน้อยจังหวัดขอนแก่นมาถึงก็บอกว่าสวนสวนธรรมสาวดำอยู่ที่ไหนมาถึงบ้านละหานนาค่ะถามใครเขาก็รู้ มองเห็นอยู่นะคะถึงบ้านละหานนาก็มองเห็นสวนธรรมของสาวดำค่ะโชคดีนะคะ